สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทซึโมโนกาตาลิจังจ้า
สวัสดีครับเสียยะบ้านท่าครับผมอยากได้รถอีหยังสกิดบอกเสียยะมาเด้อเดี๋ยวเสียยะจะจัดให้ครับผม
จ้า
ตามสโลแกนเลยน้องนัท
ซอยทุกคัน ดันทุกเขตรับรถแน่นอนอ่าเป็นไงล่ะ
ดันทุกเคส รับรถ แน่นอน อ่า มากันอีกแล้วมาพร้อมกับเอารถมารีวิวสองคันมือนี่ช่วงเช้าแล้วก็เอารถเชฟนะครับ
จ้ะ
ยอดฮิตตลอดการท่อแซสเสียงหวานครับผมคันนี้
ทอแซดด้วยนะเสียง จ้ะ
เออฝากระโปรงติดสติกเกอร์โคตรหล่อเลยครับผมที่สำคัญปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่น้องนัท
รอสุดๆ ห้าพันกับอีกสามร้อยบาทเท่านั้นเด้อ
ได้ข่าวว่าน้องนัทให้โปรเครดิตดีด้วยใช่ไหมเครดิตดีเอาอะไร
ฟรีดาวไปเลย
ฟรีดาวไปเลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวมาเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันก่อนน้องนัท
จ้า คันนี้บอกเลยเลยนะว่า ขวัญใจวัยรุ่นมาก
ขวัญใจมหาชน
แซดไง
อ่าแซดแซด
เสียงท่อนี่แบบบึ้นบึ้นมันลองขับเมื่อกี้นี่ท่อดัง
อ่าน้องนัทขับมาเองด้วยคันนี้
ตำรวจสิปล่อยหัว
อ่าเนี่ยฝากระโปรงเป็นสติกเกอร์หุ้มมานะครับ
จ้า
หุ้มมาทำหุ้มหรือทำสีมาวะนี่ ทำสีมานะครับ
สีใช่ไหม
ทำสีฝากระโปรงมาโคตรสวยเลยครับ
ไม่เป็นไร two-tone มีคันนี้เมื่อเดือนที่แล้วเข้ามาคันหนึ่ง
แป๊บไปแย่งกันกระนำเลยเอาผู้ใดสีเอาก็เอาอีท่านเด้อ
แย่งกันเป็นสิบคิว แมน จ้า เอาไปเลย
ล้อเดิมๆมาให้ไหมน้องนัท
ล้อเดิมแม็กเดิม อันนี้แม็กเดิมนะคะ แต่ถ้าอยากได้ก็เปลี่ยนได้เลย
อ่า อ่า
มีเลือกลายได้ ที อีสามเจ็ด
ที อี ฟรี
อาร์ พี เอ วัน
ฟรี
ซี อี ยี่สิบแปด
ฟรี
แล้วก็ อาร์ อี สามศูนย์จ้า
ฟรีให้ฟรีๆเลยครับใบพัดโชกุนหล่อเวลคุยกันหลังไม่เด้อ
แมนแมน มาเลยมาเลย
สีขาวโคตรสวยเลยครับผมอ้าว ดูภายในนะครับแอร์เย็นเฉียบเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น โลครับผม รถปี สองพันสิบหก นะครับจด สิบเจ็ด ตัวท็อปเกียร์ธรรมดานะครับตัว แอล ที เชฟมันจะมี แอล ที กับ แอล เอส นะครับตัว แอล เอส จะเป็นตัว low จะไม่มีหน้าจอแต่ตัว แอล ที จะมีหน้าจอมีบลูทูธให้อ่าแอร์เย็นเฉียบครับผมดูเม็ดอาร์ตดิ
จ้ะ เม็ดอาร์ตฝั่งนี้เด้อ รับประกันไม่มีชนหนักแน่นอนพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกาไม่มีเด้อ ฝั่งนี้นะคะ
เออ
ห้องผู้โดยสารข้างในจะมีเป็นบล็อกแม่แรงคันนี้ไม่มี แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะออกไปแล้วเราใส่ให้นะคะ
ใส่ให้ทุกคันบ่ต้องมาถาม
จ้ะ
เรื่องยังสิเออบ่ต้องกังวลเลย
ซอกประตูข้างๆนะคะน็อตเนิร์ดไม่มีการแกะไม่มีการถอดยังมีเหลี่ยมอยู่เลยไม่เป็นมนเด้อ
ครับผม น็อตซอกประตูเดิมหมดนะครับผมการันตีเลยรถบ้านรถเดิมรถแท้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้น้ำร้อนลวกตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีเปลี่ยนเล่มแน่นอนครับผม
ไป จ้ะ คันนี้ไม่มี Kevlar
อ่ะ
สายซิ่งเขาไม่ใส่กัน
อะไรเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ Kevlar ไหม
ไม่ใช่
อะไรวะจำชื่อไม่ได้
แม็ก แม็กไลเนอร์เออ
เออไม่มี liner ให้
สายซิ่งเขาจะรู้กันแต่ผู้ใดสีเอากับบอกได้เดี๋ยวสีใส่ไว้ให้ครับผม
จ้ะ เออ จ้าเดี๋ยวจัดให้เลย
ท่อแซสเสียงหวานนะครับไม่กล้าเบิ้ลเพราะว่าอยู่ในสถานที่
กัน
ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวเขาสิบีบข้อเอา
กันชนไทเทให้ด้วยหนึ่งอัน
ค้ำหลบป้ายไทเท
จ้า ฝั่งนี้นะคะ ไม่กิฟเลยเด้อ
อืม
คันนี้คันสิเติมเดี๋ยวมันจะมีบางคนสงสัยต้องเติมอะไร
อืม
คันนี้เติมอะไร
เติมดีเซลครับ
อ่า
รถกระบะเติมดีเซลนะ
แผ่นเพจอยู่ฝั่งนี้นะคะ
ครับผมพีเดอร์แผ่นเพจคมชัดชัดเจนนะครับ ถ้าไม่มีแผ่นแผ่นเพจมันสิจัดไฟแนนซ์มาได้เด้อ เออ นัดซอกประตูเดิมหมดเด้อข้างบนข้างล่างสวยกริบครับผม เดิมหมดนะครับเม็ดอาร์ตเดิมหมดสวยกริบ คันนี้เจ้าของเดิมเขาน่าจะต่อแจ็คหัวลำโพงไว้ให้นะแต่ว่าลำโพงเขาน่าจะถอดเก็บออกไปแล้วอ่ะ
จ้า
เออก็เลยเป็นตัวเปล่าแต่ว่าแต่งเต็มครับผมจะเอาไปแต่งไม่เอา
ก็ไม่เป็นไร ก็ไปแต่งไหม เออ
เออผู้ใดสิเอา
คันมาก็เอาไปแต่งไหมเดี๋ยวมาเจอห้องเครื่องจะตกใจ
แมน โอ้โห
หวานเฉียบเลย
หวานเจี๊ยบเลยครับห้องเครื่อง
ชมพูบานเย็น
ห้องเครื่องหวานเจี๊ยบครับผม
จ้ะเจ้าของคนเก่าคือสีหักประเทศแห้งนะ
หักประเทศไทยแต่ว่าเป็นฝาโปร่งเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ตเดิมหมดนะครับแค่เขาไปทำสีมา
เออ จ้า จ้า
ฝาโปร่งเดิมๆฝาโปร่งมีรอยถอดรอยแกะเพราะว่าไปทำนะครับแต่คานฝาโปร่งเดิมหมดนะครับไม่มีรอยถอดรอยแกะอันนี้อุดอ่าเขาเรียกอะไร
แมน
จี จี อาร์ มาแล้วนะ
จ้ะ
เม็ดอาร์ตเชฟของแท้ของจริงนะครับเม็ดอาร์ตต้องมีทั้งสี่จุดนะครับสี่จุดเรียงกันวงกลมขาวสวยอย่างนี้นะครับสี่จุดเม็ดอาร์ตด้านหน้าคานด้านหน้าของเชฟจะต้องมีอย่างนี้นะแต่บอมี่นี่หรือว่ามันหายไปแล้วหรือมันมาสวยอย่างเสียนะเรียบร้อย
อย่าไปหาซื้อเด้อ
ครับผม นี่ มนของมันนี่ยังสวยกริบนะครับไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับตัว L ตัว R อยู่ครบทั้งสองฝั่งสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สวยกริบ
คานเดิมมอกอยู่ครบ
คานเดิมนะครับ
เครื่องนิ่งมาก
อ่าเครื่องขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะ
ถึงจะแซดมานะครับ แต่เครื่องเดิมแท้แน่นอน
จ้ะ
รับประกัน สวยกริบ
สวยสวยคันนี้ ต้องรีบจับจองไปเลยนะคะ
ครับผม
กับตัวนี้เลย
All New Chevrolet Colorado สองจุดห้า แอล ที นะครับตัวท็อปปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ครับผม
จ้าเปิดราคาขายอยู่ที่
สามแสนเจ็ดหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทครับ
จ้าปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนเลยเพียงแค่
ครับผม ห้าพัน กับอีก สามร้อย บาท
เท่านั้นเด้อแล้วก็ปีหน้านู่นปีหกห้านั่นละจ้าคอยไปผ่อนราคาเต็มเด้ออยู่ที่
จาก ปีหน้าฝ่าไม้จาก มกรากุมภา ครับผม เจ็ดพัน กับอีก สามร้อย บาทครับพี่น้องครับผมจาก
จ้าเรามีโปรช่วยผ่อนอยู่
ครับผมให้เดือนละ สองพัน บาท หกเดือน
หกเดือนไปเลยเด้อ
ช่วยผ่อนทั้งปีครับอ่ะ
จ้าแล้วก็โอนวันนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีพรบให้
ฟรี
จัดส่งรถถึงบ้านเติมน้ำมันเต็มถัง
ฟรี ฟรี
ก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกองเครื่อง
ฟรี
ถ่ายของเหลว
ฟรี
ฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี ฟรี
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
W Smart อีก
หนึ่งปีเต็ม
จ้าเราออกรถวันนี้ลุ้นจับแจกไปเลย
มอเตอร์ไซค์ฟรีหนึ่งคันครับพี่น้องครับ
เอาไปเลย
สำหรับ พี่น้องที่สนใจจะซื้อจะจองนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ เบอร์โทรศัพท์ลิงก์ไลน์ทาง Facebook จะปักหมุดอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนทาง YouTube จะอยู่ด้านล่างก็กด add ไลน์หรือว่ากดโทรเข้ามาสอบถามกับพี่น้องทีมงานทุกคนนะครับ
โทรได้เลย
แล้วก็พี่น้องที่เราเฮ็ดอาชีพ
จ้า
เราถามมาส่วนมากว่า
ส่วนใหญ่จะถามนะ
เออ อาชีพใดมันออกแต่แน่
เกษตรกร ใช่
เกษตรกรนี่ออกง่ายบ่น้องนัด
บางคนเขาลังเลนะว่าเกษตรกรอ่ะดูเหมือนตรวจสอบไม่ได้
อืม อ่า
อ่ะซื้อรถก็น่าจะซื้อไม่ได้เพราะรายได้จะได้สักเท่าไหร่ต่อปี
จ้ะ แมนจ้ะ
คิดผิดแล้วนะคะเกษตรกรนี่ถือว่าเครดิตดีฟรีดาวไปเลย
ครับผม เครดิตดี จ้ะแหงออกง่ายเลยแหงเกษตรกรที่มีผ่อนธกสเด้อ
จ้าออกง่ายๆจ้า จ้าแห้งดีเลยเด้อ
ผ่อนดีผ่อนตรงทุกปีเด้อกะแหงเจ้าสิได้เป็นพวกเกรด A เกรดพรีเมียมของธกสเจ้าสิฟรีดาวได้ง่ายๆจ้ะ
บ่ต้องวอลร้ายเลย
แล้วก็บ่ต้องยากเลยสำสำหรับเกษตรกรเช่นไอ้เลี้ยงไก่อยู่บ้านที่หนึ่งไฮสองไฮยังเสีย
จ้า จ้า
แต่ตรวจสอบได้ชัดเจนกะฮับรถแท้แน่นอนบ่ต้องยากครับผมเลี้ยงแพะหาโตสิบโตเลี้ยงงัวหาโตสิบโตกะทักเข้ามาคุยกันได้เด้อมีทางออกให้เดี๋ยวสิช่วยดันให้ครับผม
รับรถแน่นอน จ้า ซอยทุกคันดันทุกเคสเด้อ
แล้วก็อาชีพค้าขายน้องนัดตลาดนัด
อาชีพค้าขายออกได้นะคะ ถ้าเป็นอาชีพค้าขายที่มีหน้าร้านก็สามารถมีหน้าร้านตรวจสอบได้ อันนี้ยิ่งออกได้เลยส่วน
อืม ตลาดนัดเนาะ
แมนแต่ถ้าเป็นแม่ค้าออนไลน์ก็ขอให้มีเพจให้ตรวจสอบจักหน่อยหนึงเด้อ
แมน ให้เพจผู้ติดตามจัก หนึ่งพัน คนขึ้นไปเด้อครับแล้วก็มีการเดินบัญชีตลอดเด้อ
จ้า จ้า
มาสิออกง่าย
ออกง่ายเลย
สำหรับพนักงานบริษัทพนักงานสลิปแบบน้องนัดเอ้ย
อันนี้ยิ่งออกง่ายเลยค่ะ เพียงคุณมี statement ย้อนหลังหกเดือน
ครับผม
ยังไงก็ออกได้เด้อ
สลิปเงินเดือนนำเด้อ
จ้าทักมาคุยกันได้เลย
จะ ซื้อได้สบายสบาย
จ้า
ครับผมเอาฝาก
แห่งเครดิตดีนะ
ฝาก เอฟ ซี เนี่ยน้องนัดนะช่องทางการติดต่อแล้วฝากอ่ากดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
จ้า ฝาก จ้า ฝาก เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือ YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้ากดแชร์ไปแล้วแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้ รับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพันบาท
สามพันบาท
ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมสนุกสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆ เดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ เอฟ ซี ไปเลย หนึ่งตัว แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ทางช่องทาง YouTube นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราทุกคนเด้อ
ครับผมโอเค
เข้ามาอัปเดตให้เบิ่งทุกเมื่อจ้า
แมนจ้ะมีรถเข้าใหม่ทุกมือ
จ้า
แห่งขายออกทุกมือแห่งมีรถเข้าใหม่ทุกมือก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานน้ำเด้อครับโอเคเชฟโรเลตเครดิตดีฟรีดาวผ่อน
แมน จ้า โก จ้า
ห้าพัน ทั้งปี
จ้า
ท่อแซดเสียงหวาน